เองนะครับ ดูอีกหนึ่งข่าวนะครับสำหรับกิจกรรมของ เอ็ม หนึ่งร้อยห้าสิบ ครับ มีการแจกโชคสำหรับผู้โชคดีจังหวัดชลบุรีของเราครับ ชมเลยครับ
ค่ะ ซึ่งผู้โชคดีคนนี้ก็เป็นคนชลบุรีนี่เองนะคะ จากพ่อค้าขายผักนะคะ ตอนนี้เป็นผู้โชคดีคว้าโชคทองมูลค่า หนึ่งล้านบาทจาก เอ็ม หนึ่งร้อยห้าสิบ ค่ะ เอ็ม หนึ่งร้อยห้าสิบ แจกจริงรวยทั่วประเทศอย่างต่อเนื่อง กับอภิมหาโครงการแจกโชคครั้งยิ่งใหญ่ รวยแหลกแจกสถานฟ้า หนึ่งร้อยยี่สิบ ล้านกับ เอ็ม หนึ่งร้อยห้าสิบ โดยเมื่อวานที่ผ่านมานะคะ เอ็ม หนึ่งร้อยห้าสิบ ก็ได้ยกคาราวาน หนึ่งร้อยยี่สิบ ล้าน เดินทางมามอบรางวัลให้ถึงบ้านผู้โชคดีที่จังหวัดชลบุรี พร้อมจัดมินิคอนเสิร์ตเอาใจแฟนๆ จากไผ่พงศธรที่บริเวณตลาดหัวสนามบินเครือสหพัฒน์ค่ะ โดยผู้โชคดีในรอบนี้เป็นผู้โชคดีจากจังหวัดชลบุรีของเรานั่นก็คือคุณจันเพชรสุวรรณ เป็นพ่อค้าขายผักที่ได้รับรางวัลที่หนึ่ง เป็นทองคำมูลค่า หนึ่งล้านบาท ทำให้คุณจันนั้นกลายเป็นเศรษฐีในชั่วข้ามคืนค่ะ
สำหรับการมาจัดกิจกรรมในครั้งนี้นะครับ เอ็ม หนึ่งร้อยห้าสิบ ก็ยังมีกิจกรรมให้ร่วมสนุกนอกเหนือไปจากมินิคอนเสิร์ตแล้ว ยังคงมีของรางวัลให้กับประชาชนที่เข้ามาร่วมงานได้ลุ้นกันอีกมากมายนะครับ ไม่ว่าจะเป็นมอเตอร์ไซค์เครื่องใช้ไฟฟ้าต่างๆ โดยมีคุณธีรทัศน์สงวนสินทุกุลนะครับ เป็นผู้บริหารห้างหุ้นส่วนจำกัดชลบุรี พัฒนาการค้าเสรีไทยครับ ซึ่งก็เป็นตัวแทนจำหน่าย เอ็ม หนึ่งร้อยห้าสิบ ในเขตพื้นที่ภาคตะวันออก ให้เกียรติขึ้นมอบรางวัลกับผู้โชคดีครับทางนี้บรรยากาศภายในงานก็มีประชาชนให้ความสนใจเข้าร่วมงานอย่างคับคั่ง
ผู้ใหญ่ผู้ใหญ่ แล้วก็นะคะนอกจากนี้แล้วนะคะวันนี้ดิฉันยังจะมานะคะมอบ พร้อมนะคะหนึ่งสองสามโปรยค่ะ แจกแจกสถานฟ้าหนึ่งร้อยยี่สิบล้านกับ เอ็ม หนึ่งร้อยห้าสิบ
สวัสดีค่ะไปแล้วค่ะกับเงินรางวัลมูลค่าหนึ่งล้านบาทค่ะมองกล้องตรงกลางเลยนะคะมองกล้องตรงกลางเลยค่ะนะคะ เรียบร้อยนะคะ
มีทางสกู๊ปของ เอ็ม ร้อยมาโฆษณาในตลาดใหม่ชลบุรี ว่า มีการจับแปลกแจกสถานฝา เอ็ม ร้อยห้าสิบ ผมก็ส่งไปไม่นึกว่าฝันจะได้เงินล้านวันนี้ครับอาชีพเดิมผมขายผักอยู่ตลาดใหม่ชลบุรีครับขอบคุณสำหรับ เอ็ม ร้อยห้าสิบ ที่ให้ผมได้รับวันนั้นรางวัลวันนี้ ขอบคุณมากครับเชิญชวนสำหรับ พ่อแม่พี่น้องที่กิน เอ็ม ร้อยห้าสิบ แล้วฝาของท่านอย่าทิ้งไปนะครับก็เขียนวิตามิน บี หก บี สิบสอง สูงเขียนชื่อที่อยู่พร้อมเบอร์โทรศัพท์บีบใส่ฝาส่งร้านค้าตามตู้รับชิ้นส่วนทั่วไปท่านก็จะเป็นผู้โชคดีรายต่อไปครับ
เป็นชมหน้าของผู้โชคดีจังหวัดชลบุรีของเรานะครับ
ค่ะ
มีใบหน้าที่ยิ้มแย้มได้หนึ่งล้านไปโดยฟรีๆ โดยการที่ดื่ม เอ็ม หนึ่งร้อยห้าสิบ แล้วก็ส่งฝาเขียนชื่ออยู่ เขียนชื่อที่อยู่นะครับ ส่งไปชิงโชคในครั้งนี้ด้วยนะครับ
ค่ะ ปกติดื่มหรือเปล่าคะ เอ็ม หนึ่งร้อยห้าสิบ คุณอนาวิน
ปกติไม่เคยดื่มนะครับ พอเห็นแคมเปญนี้ต้องบอกว่าอาจจะลองดื่มๆดูนะครับ
ค่ะ <laughs> ค่ะ
แล้วก็ส่งฝาไป
ค่ะโชคดีจัง
ลุ้นล้านครับ
ค่ะ
<laughs>
ช่วงนี้ไปติดตามนะคะสำหรับแวดวงกีฬากันบ้างค่ะ กับคุณฉัตรมงคลในช่วงของโต๊ะข่าวกีฬาค่ะ